สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะชมบอนสีมาชมอาโกนิมากันก่อนนะคะ ต้นนี้ เศรษฐีเงินหนาสีทองนะคะ ใบหนามาก ส่วนต้นนี้ก็ มีชื่อว่าพิงค์ปานามา นะคะ เป็นอโกนิมาสายพันธุ์หนึ่ง ส่วนต้นนี้ไม่ใช่อโกนิมานะคะ เป็น ว่านผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ตอนนี้เป็นอโกนิมาที่ชื่อว่า ซุปเปอร์เรดนะคะ ต้นนี้ ช้างแดง ส่วนต้นนี้ก็แสงจันทรานะคะ ส่วนพุ่มนี้สำเภาทอง ไปค่ะ ไปชมบอนสีกันค่ะ
ชมโคนิอา
ต้นนี้นางฟ้าจำแลงนะคะ มีความเป็นสีขาว กัดสีชมพูอ่อนๆ สวยงามนะคะ ต่อไป บอนสีที่ชื่อสีกาญจนาภิเษกนะคะ เป็นเจน1 ถ้าเจน2ก็จะราคาสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาแรง ส่วนต้นนี้ศิลาหุ้มทอง หน้าเดิมๆของเขานะคะ ยังไม่ใช่หน้าเทพนะคะ นี่ ต่อมานี่ สีบุรีรัมย์ค่ะ ถัดมาก็ บอนสีที่ชื่อว่าเจ้าปอแก้ว สวยงามนะคะ ใบกลมๆ ต่อไป บอนสีเป็นลูกไม้นะคะ บอนสีต้นนี้เป็นลูกไม้ สวยๆ ต้นนี้มีชื่อว่าแสงประภัสสรนะคะ กระดูกชัด มีความเป็นสีชมพูอ่อนๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ สวยงาม ส่วนต้นนี้ เป็น บอนสีที่ชื่อว่า อะไรล่ะ คือผ่าดารานพรัตน์แล้ว หลุดป้ายนะคะ ไม่ป้าย จำชื่อไม่ได้ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ ทรงเหมือนผักกาดเลยค่ะ สีอ่อน เขียวอ่อน ต้องตั้งชื่อว่าผักกาดขาวแล้วนะคะนี่ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่า ธาตุบางแก้วนะคะ ความสีม่วงกำลังออก บนใบของเขานี่มีสี มีกี่สีกันเลยนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย สวยมาก นี่ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีความ สวยงาม ต่อไปนะคะ บอนสีที่ชื่อว่าสองฝั่งโขง ลักษณะใบของเขางดงามนะคะ กระดูกสีชมพูอ่อนๆ นี่ก็เป็น นางฟ้าจำแลงอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ บอนสีลูกไม้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลูกไม้เมล็ดของเจ้าวังนะคะ บอนสีเจ้าวัง ต้นนี้เป็น ลูกไม้กาบนะคะ เป็นบอนสีใบกาบ มีความเป็นสีม่วง อมเทา นะคะ ต่อมา นี่ ต้นนี้เคยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ บอนสีที่ชื่อว่าพวงทรัพย์ ใบใหม่ของเขา สวยงามมาก สีชมพู กระดูกและลายเส้นชัดมากนะคะ สวยงาม โตเต็มวัย ใบก็ใหญ่มากเลยค่ะ กระดูกเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ใบเก่าของเขาจะอมเขียว ส่วนใบใหม่ก็จะเป็นสีชมพู ส่วนนี่คล้ายๆกันมากเลยนะคะ บอนสีที่ชื่อว่าสำเภาเงินนะคะ ได้มาในนามสำเภาเงิน คล้ายกันมาก แต่ว่าสำเภาเงินนี่กระดูกจะสีชมพูนะคะ พวงทรัพย์จะกระดูกสีขาวในใบใหม่ใบอ่อนใบหลอดใหม่ของเขานะคะ ดูเผินๆก็มีความคล้ายกันมากเลย แข่งกันโตแล้วค่ะ จะเรียกว่าแข่งกันสวยก็ได้นะคะนี่ สำหรับวันนี้ก็ชมบอนสีกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้า จะนำบอนสีสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ